ค่ำในวันนี้เรายังคงเกาะติดสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยยังอยู่ในบรรยากาศของการประชุมฝ่ายเลขานุการของ GBC
คือการพูดคุยกันเพื่อให้ได้มาถึงสันติภาพของทั้งสองประเทศนะ
ค่ะ ใช่นะคะอย่างที่เราย้ำกันไปตั้งแต่ช่วงแรกๆนะคะว่าเป้าหมายสูงสุดในการประชุมครั้งนี้ที่หลายฝ่ายคาดหวังไว้ก็คืออยากจะเห็นการหยุดยิงเนี่ยเป็นไปอย่างถาวรและยั่งยืนแต่ว่าท้ายที่สุดจะออกมาในรูปแบบไหนยังต้องติดตามนะคะแต่ว่าในขณะที่ตอนนี้เนี่ยยังอยู่ในช่วงของการประชุม GBC ข่าวบิดเบือนที่ออกมาจากฝั่งกัมพูชาก็ยังมีอยู่
โอ้โห อ่า
นะคะวันนี้ข่าวหนึ่งที่ออกมาแล้วหลายคนก็เห็นแล้วก็โอ้โหเกิดอะไรขึ้นนะคะ
อืม
มีการปล่อยข่าวบอกว่าฝ่ายไทยเราเนี่ยทางกองทัพอากาศจะไปใช้เหมือนอากาศยานจะไปใช้อาวุธของกองทัพอากาศไปลอบสังหารทางฮุนเซนหรือว่าผู้นำกัมพูชา
อืม อ่าเนื่องจากว่าเป็นวันเกิดด้วยนะครับเลยมีการโยงข่าวไปอย่างนู่นนะครับก็เลยมีการพูดกันว่าควรจะมีการหารือนะพูดคุยกันเพื่อที่จะลด
ใช่
ลักษณะอาการในการโพสต์ข้อความการบิดเบือนข้อความแบบนี้เพราะมันไม่ได้ส่งผลดีอะไรต่อแนวทางการพูดคุยสันติภาพระหว่างสองประเทศเลยนะครับ
การบิดเบือนอืม ใช่นะคะวันนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาแถลงหลังจากที่เมื่อวานนี้ได้บรรยายสรุปให้กับคณะทูตตั้งหลายสิบกว่าประเทศที่มารับฟังวันนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีใช้คำแบบนี้เลยนะคะว่า
อืม
ในระหว่างที่มีการประชุม GBC อยู่เนี่ยวันนี้ก็ยังมีข่าวลือแบบนี้ซึ่งข่าวลือที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้ท่านใช้คำว่าเป็นข่าวลือที่มันน่าเกลียดมากนะคะเพราะว่ามันไม่มีความเป็นไปได้แน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นคงจะต้องมีการประสานอย่างบอกว่ามีการพูดคุยกับทางรัฐมนตรีต่างประเทศของมาเลเซียให้ช่วยไปพูดคุยด้วยนะคะ
ครับ อืม อ่านะครับก็เพื่อที่จะทำให้บรรยากาศในการพูดคุยกันมันเป็นไปด้วยดีนะครับพี่น้องประชาชนก็ได้พูดคุยกันได้ด้วยนะครับและก็เน้นย้ำถึงพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ชมทุกท่านข่าวไหนที่พิจารณาแล้วว่ามันไม่น่าจะใช่ข่าวจริงก็อย่าไปแชร์นะครับข่าวไหนที่ดูแล้วไม่น่าจะเป็นผลบวกต่อต่อบ้านเราอ่าก็ไม่ต้องไปแชร์ไม่ต้องไปให้ความสำคัญกับมันด้วยนะครับเพื่อที่จะรักษาบรรยากาศของทางโซเชียลมีเดียให้มันดีขึ้นไปด้วยนั่นเองนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ต่อฝ่ายเราอ่า ใช่ค่ะอย่างที่เราเล่าไปนะคะว่าวันนี้เนี่ยเข้าสู่วันที่สองแล้วของการประชุมฝ่ายเลขานุการ GBC นะคะซึ่งวันนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะรักษาราชการแทนรัฐมนตรีเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์นะคะว่าไทยเราในเวทีนี้เนี่ยเราได้เตรียมยื่นข้อเสนอไปแปดข้อให้กัมพูชาเนี่ยรับไปพิจารณาซึ่งฝั่งกัมพูชาเนี่ยฝ่ายเลขานุการที่เขามาประชุมเขาก็รับไปนะบอกว่าเดี๋ยวจะไปปรึกษาหารือกับทางผู้บังคับบัญชาในระดับสูงนะคะว่าจะสามารถรับในข้อตกลงที่เรายื่นไปได้หรือไม่นะคะแต่ว่าทางกระทรวงการต่างประเทศเองก็ให้สัมภาษณ์นะคะว่าสิ่งที่ทุกฝ่ายคาดหวังอยากจะเห็นสูงสุดจากการประชุมที่เกิดขึ้นนั่นก็คือการหยุดยิงถาวรค่ะนอกจากนี้นะคะทางรักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเองก็ยังขอให้ประชาชนมั่นใจนะคะว่าจะไม่ทำให้ไทยเสียประโยชน์ค่ะ พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะรักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ระบุถึงความคืบหน้าการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปไทยกัมพูชาหรือว่า GBC หลังจากฝ่ายเลขานุการสองฝ่ายวันนี้ประชุมกันเป็นวันที่สองนะคะบอกว่าฝ่ายไทยเราทำข้อเสนอไปแปดข้อซึ่งฝ่ายเลขากัมพูชาเขาก็รับข้อเสนอไปพิจารณาและจะไปปรึกษากับทางผู้บังคับบัญชาเนื่องจากทางฝั่งกัมพูชาเขาก็มาเฉพาะระดับเลขานุการเช่นกันค่ะตามกรอบ GBC ที่เราเน้นย้ำมาตลอดนะคะวันที่ สี่ถึงหก เนี่ยจะเป็นการประชุมของฝ่ายเลขาของทั้งกัมพูชาแล้วก็ฝ่ายไทยนะคะแต่ทีนี้หนึ่งประเด็นที่น่าสนใจก็คือฝ่ายกัมพูชาในครั้งนี้เนี่ยเขาไม่ค่อยได้มีข้อเสนออะไรเข้ามามากนักนะคะ
ครับ
ส่วนข้อเสนอแปดข้อจะแตกต่างจากข้อตกลงในระดับพื้นที่เจ็ดข้ออย่างไรอันนี้คือที่เห็นอยู่หน้าจอนี้เป็นข้อตกลงที่ระดับแม่ทัพเขาคุยกันมาก่อนหน้านี้
อืม ครับ
นะคะมีอยู่เจ็ดข้อสื่อก็เลยถามว่าข้อเสนอแปดข้อที่เรายื่นไปเนี่ยมันแตกต่างจากเจ็ดข้อ
จากเจ็ดข้อนี้อ่า
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยยังไงบ้างนะคะพลเอกณัฐพลก็ย้ำว่าเป็นการลงในรายละเอียดจากข้อตกลงเดิมสำหรับกรณีที่ทางกัมพูชามีความเคลื่อนไหวในลักษณะการเคลื่อนกำลังเข้ามาประชิดชายแดนในระหว่างการประชุม GBC นั้นก็จะนำเรื่องนี้เข้าหารือในที่ประชุมด้วยแต่ว่ายังไม่ขอพูดในรายละเอียดนะคะก็จะนำประเด็นอะไรทั้งหมดที่มันเป็นข้อห่วงใยเนี่ยเข้าไปหารือร่วมกันค่ะ
โดยหลักการนะครับในการประชุมของกองเลขานะถ้ากัมพูชาเห็นด้วยกับข้อเสนอ แปด ข้อที่ไทยเสนอขึ้นไปนั้นนะครับก็ถือว่าผ่านกระบวนการนะครับและจะเข้าไปสู่การประชุมหลักในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ได้โดยก่อนการประชุมหลักนะครับทางกองเลขานะครับก็จะกลับมาที่ประเทศไทยเพื่อนำเอาเรื่องราวเนี่ยมาให้สภาความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยเห็นชอบก่อนก่อนที่จะลงนามในวันประชุมหลักต่อไปนะครับแต่หากกัมพูชายอมรับข้อเสนอได้เพียงบางส่วนคือไม่ครบ แปด ข้อก็จะมีการบันทึกเฉพาะส่วนที่กัมพูชาเห็นด้วยตรงกันและจะนำประเด็นที่ทางกัมพูชาไม่เห็นด้วยเนี่ยไปประชุมต่อไปพูดคุยกันต่อในการประชุมครั้งถัดไป ทางนี้ก็ต้องดูด้วยนะครับว่าประเด็นที่กัมพูชาไม่เห็นด้วยขัดแย้งกับเจตนารมณ์โดยรวมหรือไม่นะครับอย่างแล้วก็ยืนยันว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะไม่ทำให้ไทยเสียประโยชน์อย่างแน่นอนครับ
ขอให้ สื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนไม่ต้องห่วงในเรื่องนี้ครับคือเราจะไม่ยอมเสียประโยชน์อย่างแน่นอนเพราะว่า คนที่ไปเนี่ยไม่ใช่เฉพาะกระทรวงกลาโหมอย่างเดียวนะครับก็คือมีกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงมหาดไทยแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปด้วยก็ร่วมกันพิจารณาแล้วก็คราวนี้ผมก็ประสานหัวหน้าส่วนราชการว่าขอให้พิจารณาบุคคลที่มีความรู้ความสามารถนะไปช่วยกันเพราะอันนี้เป็นวาระสำคัญของชาตินะครับ
พลเอกณัฐพลยังย้ำนะคะว่าได้สอบถามจากฝ่ายเลขานุการไปเหมือนกันนะคะว่าเหตุผลที่กัมพูชาเขาไม่ได้ยื่นข้อเสนอเข้าสู่การประชุมมากนักเนี่ยเพราะอะไรก็ได้คำตอบกลับมานะคะว่าจริงๆก็เป็นลักษณะของทางกัมพูชาเขานะคะที่เขาจะไม่มีอะไรเสนอเข้ามาก็จะรอฟังข้อเสนอจากฝ่ายไทยไม่ว่าใครจะเป็นเจ้าภาพก็ตามจะเป็นกัมพูชาเป็นเจ้าภาพหรือว่าจะเป็นไทยเป็นเจ้าภาพเขาก็จะมาในลักษณะนี้นะคะทางกองเลขาเนี่ยไม่ได้แปลกใจนะคะแต่ว่าส่วนตัวทางพลเอกณัฐพลเนี่ยผมก็แปลกใจอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าเหมือนกับเขาก็มีท่าทีว่าอยากจะประชุมก็นึกว่าน่าจะมีข้อเสนออะไรเข้ามาพูดคุยกันมากกว่านี้
อืม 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 แต่เบื้องต้นเนี่ยไม่ได้มีข้อเสนอเข้ามา
ค่ะฟังประเด็นนี้เพิ่มเติมค่ะ
เขาบอกว่าปกติ ประเทศกัมพูชาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้คือส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ค่อยได้ มีอะไรเสนอมาเขาจะรอข้อเสนอจากเราไม่ว่าเขาจะเป็นเจ้าภาพหรือว่าเราเป็นเจ้าภาพก็ตามนะครับก็คือปกติคือในส่วนผมมาแปลกใจแต่ทางกองเลขาเนี่ยเขาไม่แปลกใจเขาบอกว่าปกติก็เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเขาก็ได้เตรียมการให้ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็แต่จริงๆตอนแรกที่ผมคิดว่าเห็นเขามีความต้องการในการที่จะแสดงอาการเนี่ยว่าต้องการที่จะมีการประชุมทวิภาคีผมก็นึกว่าเขาจะเตรียมเตรียมมานะครับแต่ก็ก็ยังเหมือนเดิมก็ไม่แปลกใจไม่เป็นไรฮะก็ยังถือว่าเหมือนเดิมนะครับไม่มีอะไรผิดปกตินะครับ
ส่วนข้อสังเกตว่าหากการประชุม GBC ไม่คืบหน้าเนี่ยมันจะส่งผลให้เกิดการปะทะตามแนวชายแดนขึ้นอีกรอบหรือไม่พลเอกณัฐพลบอกว่าขอยืนยันนะว่าถ้าเป็นจากฝั่งไทยเราเนี่ยไม่มีแน่นอน
อ่า
คือฝ่ายไทยเราไม่เริ่มแน่นอนนะคะแต่ก็ขึ้นอยู่กับทางฝั่งกัมพูชาเขาด้วยว่าเขาจะรักษาคำพูดหรือไม่อย่างไรก็ตามมีประเทศผู้สังเกตการซึ่งเป็นประเทศมหาอำนาจเข้ามาร่วมด้วยเพราะฉะนั้นหากกัมพูชาฝ่าฝืนคำมั่นสัญญาที่ตกลงกันไว้เรื่องการหยุดยิงเนี่ยก็จะถูกประณามในเวทีโลกและสังคมนานาชาติค่ะด้านนายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยว่าเป้าหมายที่เราต้องการเห็นจากการประชุมครั้งนี้ก็คือการหยุดยิงถาวรมีกลไกในการตรวจสอบมีขั้นตอนหยุดยิงที่โปร่งใสเป็นที่ยอมรับตามที่ทุกฝ่ายเคยหารือกันไว้
หมายที่เราต้องการเห็นก็คือเรื่องของการหยุดยิงถาวรและมีกลไกในการตรวจสอบมีขั้นตอนในการหยุดยิงที่โปร่งใสแล้วก็เป็นที่ยอมรับ ตามที่ได้มีการหารือกันไว้ของแม่ทัพในพื้นที่ซึ่งตรงนี้มีความสำคัญเพราะว่า ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในบริเวณชายแดน มีความจำเป็นและมีความรู้ดีว่าอะไรอยู่ตรงไหนควรจะ เจรจากันขนาดไหน